ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเลยค่ะ
อันนี้เป็น oppo F11 นะครับ oppo F11 pro นะครับ อาการยอดฮิตอีกอาการหนึ่งของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็คือกล้องหน้าเสียสไลด์ขึ้นได้แต่ว่าเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ แพรส่วนใหญ่แล้วสายแพรกล้องขาดนะครับ 974097อันนี้คือตัวกล้องหลังนะครับ พอเราสลับมาเป็นกล้องหน้า ก็จะยังอยู่กล้องหลังเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็กล้องหลังสลับมาก็เป็นกล้องหลังนะครับ ก็คือกล้องหน้ามันไม่สไลด์ขึ้นนะครับ มันไม่เจอ ไม่สไลด์ขึ้นแล้วก็ เข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะไหล่กล้องใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีเปลี่ยนกันนะครับ จะเปลี่ยนจะทำยังไงกัน ซ็อกเก็ตกล้องหน้าก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือซ็อกเก็ตกล้องหน้านะครับ อันนี้ชัวร์นะครับซ็อกเก็ตก็แน่นนะครับ กล้องเข้าใช้งานไม่ได้นะครับฟันธง เราก็มาดูวิธีเปลี่ยนกันนะครับ
ใช่ J7 Pro อ่ะที่มาเปลี่ยนจอบ่อยๆอ่ะ
อันนี้นะครับหลังจากที่เราเอาน็อตออกหมดทุกตัวนะครับ เอาถาดซิมออกด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวกล้องหลังนะครับ แพกล้องหลัง ของเครื่องรุ่นนี้จะติดอยู่กับ body นะครับ เวลาเราถอดออก จะไม่ได้ติดอยู่ที่ตัวบอร์ดนะครับ โอ้อันนี้แพของลูกค้าขาดเลยนะครับ เห็นเลยนะครับนี่นะครับ คือตัวแพกล้องหน้าซ็อกเก็ตของมันนะครับ สายแพ ก็จะพับอยู่ลักษณะ แบบนี้นะครับ อันนี้ขาดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนตัวกล้องตัวนี้เลยนะครับ เปลี่ยนก็จะต้องพับแพรกันหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ตำแหน่งนี้เป็นมอเตอร์ที่เราจะทำให้กล้องสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ เป็นคำสั่ง เอาออกมาวางไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวใหม่นะครับ แต่ก่อนผมจะถอดมอเตอร์นี้ออก แต่ตอนนี้เราลองดูใหม่ว่าไม่ถอดจะได้ไหมนะครับ อ๋อเป็นลิขสิทธิ์นี่หว่า เดี๋ยววิดีโอมันจะ เราถอดแบบไหนเราก็จำเอานะครับ จำไม่ค่อยได้ เอาใหม่นะ นี่คือชุด มอเตอร์ที่ทำให้ตัวกล้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ อันนี้ตัวกล้องนะครับ เราก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรเขามาทำอะไร อ๋อโอเคแป๊บอันนี้ก็อย่างนี้เลยนะครับ เป็นพลาสติกครอบอยู่นะครับ ค่อยๆงัดออกไปนะครับ นี่นะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ ตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะ ตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แผ่นสีดำนี่จะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่กับแผ่นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่กล้องเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเราใส่กล้องเข้าไปเสร็จเราก็จะเอากลับ มาใส่ที่ตัว นี้ของมันเหมือนเดิมนะครับ การพับก็จะพับลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวกล้องจะพับลักษณะ ครับ สวัสดีครับ
ชานมปะโมบิปะ
ชานม ได้
ฮะ
ได้
เอาอะไร
ทำไมเดินมาถามอ่ะวันนี้ทำไมดีจังอ่ะ
ฮะ
ทำไมเดินมาถามเลยอ่ะวันนี้
ก็หนูอยากกินไง
โอ้ยนึกว่านีมจะเลี้ยงพี่
อ้าวหนูเลี้ยงก็ได้
โอ
คราวที่แล้วพี่ยังเลี้ยงหนูเลย
้ ไม่ดีจังเลยนี่
เอาอะไร
ชานมตั้งอยู่ในกระเป๋าวิน
เอาชานมหรือชาเขียวเอ้ยชานมเผือก
ชาเขียวก็ได้ไปเอาเปลี่ยน
ชาเขียวไข่มุกเหรอ
ใช่
ค่าเข้า
แล้วถ่ายไปไหนตัวหนึ่งเฉยเลย เราก็รอให้กาวตรงนี้หมาดๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็ พับขึ้นม้วนขึ้นแล้วเราก็แปะกลับลงไป ให้มันอยู่ในท่านี้นะครับ นี่ครับลักษณะของกล้อง เวลาสไลด์ขึ้นก็จะ อย่างนี้นะครับ เวลาสไลด์กลับก็จะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ 974097เดี๋ยวผมขอทำการรีสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดเจอปัญหา รุ่นนี้นะครับ oppo F11 pro นะครับ กล้องใช้งานไม่ได้ทักมาได้นะครับ ทางร้านมีกล้องอะไหล่เตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ นั่งรอประมาณ 30 นาที ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าตัวกล้องของลูกค้าเสียจริงก็เปลี่ยน ก็สามารถกลับมาใช้งานได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่องานซ่อม กับ Line ID ผมจะแปะไว้ที่หน้าวิดีโอเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของทางร้านก็จะอยู่ใต้คำอธิบาย ใต้วิดีโอนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามมาได้นะครับ นี่เป็นกล้องหลังนะครับ ตอนนี้เป็นกล้องหน้านะครับ ตอนนี้ก็กล้องหน้าก็กลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เปิดใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือกล้องหลังนะครับ ปกตินะครับ อันนี้ผมขออนุญาตประกอบเครื่องให้ลูกค้าก่อนนะครับ ลูกค้านั่งรออยู่ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมของทางร้านสามารถทักมาได้นะครับ สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ